ก็จะใช้คำที่คุณลุงนะคะ สอนเมื่อสักครู่นี้ก็คืออดทน อดกลั้น และก็อดออมค่ะ จะใช้ไปตลอดในชีวิตของการแต่งงานค่ะ
ในส่วนของผมก็ขอให้สัญญากับเฟิร์นนะว่า จะรักและดูแลเฟิร์นตลอดไปด้วยการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียว
Tonight, it's just the two of us. So forget the world for a while. Open your heart and open your eyes. I'm right here in front of you. And you look so pretty in your dress. Though I know I look like a mess, I'll do my best to win your heart. So can I walk you home tonight? Please tell me how you feel. 'Cause deep inside I know it's real. I promise I will forever be yours. Darling, open up to me.
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
Let me walk
มีความมั่นคง ในการครองชีวิตคู่
you home.
ขอให้มีความมั่งคั่งในธนสารสมบัติ
Before it's morning,
ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
before the sunrise,
และสำคัญที่สุดคือขอให้มีความสุขตลอด ชีวิตวิวาห์และ
before I go back to reality, and you go back to your life.
ตลอดไปครับ
Tell me that you feel the same way too.
ฝ่ายเจ้าสาวและฝ่ายเจ้าบ่าว ญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย ครูบาอาจารย์และก็พี่ๆน้องๆรวมทั้งเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในงานของพวกผมในวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำขอบคุณจากใจครับ ครับแค่นี้นะครับ
ครับผมนี่คือจากใจของทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวสักนิดไหมฮะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามางานวันนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่ทุกท่านเดินทางมาที่นี่ค่ะ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะคะ
ครับนี่คือจากใจจากทางเจ้าสาวนะครับผม
Is real. I promise I will forever be yours. Darling, open up to me. Let me walk you home. Even if you'll never be mine, I'm in love with you tonight.